สวัสดีค่ะ ดารา gossip มาแล้วค่ะ ท้องแล้วชมพู่ประกาศข่าวดี อวดคลิปอัลตราซาวด์ลูกคนที่สามลุ้นผู้หญิงหรือผู้ชาย ชมพู่อารยาประกาศข่าวดีท้องแล้วจ้า อวดคลิปวิดีโออัลตราซาวด์เสียงหัวใจลูกคนที่สามลุ้นหนักมากผู้หญิงหรือผู้ชาย ด้านคนบันเทิงแห่แสดงความยินดีเพียบ ทำเอาแฟนๆลุ้นตามกันเลยค่ะ อยากให้คุณแม่ซุปตาชมพู่อารยาเอฮาเกต และคุณพ่อสุดหล่อน็อตวิศรุตมีทายาทคนที่สามเป็นลูกสาวเพิ่มอีกคน ไม่ว่าคุณแม่ชมจะแต่งตัวลุคไหนก็เป็นกระแสปังตลอดเลยล่ะค่ะ แถมก่อนหน้านี้ชมพู่เคยออกมาเปิดใจว่าที่ผ่านมาพยายามมีลูกสาวไปแล้วสองครั้ง แต่ไม่ติดเลยสักครั้ง จึงรู้สึกเฟลและเสียเซลล์มาก ทำให้ต้องปรึกษาคุณหมอถึงสาเหตุที่ไม่มีลูก เพราะส่วนตัวดูแลสุขภาพตนเองมาแบบครบวงจรมาโดยตลอด ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกสี่คุณแม่ซุปตาชมพู่ประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมกำลังตั้งท้องลูกคนที่สาม พร้อมอวดคลิปวิดีโอเป็นภาพอัลตราซาวด์ที่มีเสียงหัวใจของลูกพร้อมข้อความว่า There another heart beating inside me แปลว่าหัวใจอีกหนึ่งดวงที่เต้นอยู่ในตัวฉัน งานนี้ก็ทำเอาเหล่าคนวงการบันเทิงอาทิคิมเบอร์รี่ แอนเทียมสิริ กุบกิ๊บสุมนทิพย์ซี อ้อมพิยดา ใบเตยสุธีวัน มิวนิษฐา นิวเคลียร์หรรษา รวมถึงคนบันเทิงอีกจำนวนมากเลยล่ะค่ะ เข้ามาแสดงความยินดีกันแบบรัวๆ แต่ไม่รู้ว่าคนที่สามจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั้น เรียกว่างานนี้ต้องรอฟังคำตอบจากปากแม่ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณ อินสตาแกรมชม Miss Material Girl และแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารา gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ